สวัสดีครับพี่น้องปองปายพบพอครับพวกเฮ้า ทีมงานคนเมืองเสือนะครับ ดินแดนแห่งพยัคฆ์คำรามอำเภอเราเสือโกกจังหวัดอุบลราชธานี หรือว่าทีมงาน เอ่ออิหยังเกาะ ทีมงานครีเอเตอร์แล้วแต่มือสิมัน <laughs> สำหรับมื้อนี้สิมาเห็นหยังครับ พี่น้องครับ
เดี๋ยวบ้านกว้างหมา
สิมาทอดกระดูกหมูบ่ โอ้
กระดูกไก่
กระดูกหมูห่วย
กระดูกไก่
กระดูกหมู
กระดูกไก่
กระดูกไก่ กระดูกหมู โอเคมาเริ่มกันเลยเฮา แซ่บๆบ่
แต่แต่พระเขาจะถือน้ำเปล่าไว้นะ
อ่าบอกพี่น้องเร็วๆมาแซ่บๆน้ำกันเด้อครับ
มามาเจ็บๆน้ำกันนะครับ
อ่าใส่
วันนี้พ่อ
กระดูกหมูลงไป
โอ้
กระดูกหมูแช่แข็งครับ
น้ำปลา
อย่าฝ่าใส่ครับลูกพี่ใจเย็นๆครับ หมูมันแข็งอยู่ครับ
ครับ
อือโอ้โห
ก็ใส่ยัง
เอาทิชชู่มาให้พอนะครับ
นะครับ
คุณปุ่นครับเอาตั้งไว้ก่อนครับ
โอเคครับ
โอเคไปลูกไปมา ทิชชู่นะครับ อึ๊บอ่าเอาทิชชู่มาครับ ขอบคุณครับโอ้โหผู้ช่วย ผู้ช่วยทำอาหารนะครับ ทำไมไม่เอามาเป็นห่อเลยครับเอามาเป็นห่อเลยครับ
โอเคครับ
ไม่ไหวเลย
ไม่ไรครับ
ครับผม อ่านี่ครับผม
อุ๊ยอุ๊ย
ใส่ซ้ำใหญ่ๆหลมจะก้นไง
อุ๊ยคนยายบอก
ครับเอาว่างตรงนี้ครับ
นะครับ ชุบครับ
อ่าบ่เขากล่องน้ำบ่ครับ
เขากงอยู่ครับ
อ่าป้อนหนาไปครับ นั่นเธอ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  อ่าใส่ซอสเหรอครับ
นะครับ
อ่าเทลงมาครับค่อยๆนะครับ
ครับ
อ่าใส่อีกครับ พอครับปิดฝาไว้ครับไหนไหนเดี๋ยวหกครับอ่าช่วยครับเออหกหรือยัง ยังไม่หกนะครับ ต่อไป ใส่ เอา ทำไมกล้องหายครับ อ่าเอาใหม่ครับวันนี้ใส่ใส่รสดีนะครับ
ก็กุ้ง ครับ
ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยรสดีอืมไม่ต้องใส่เยอะนะ
เออ
เดี๋ยวเค็ม
เชียร์ตัวนี้ก่อนนะ
อ่าระวังหกอันนี้ผงนัว ขอใส่เองเอามาดี
ครับ ไม่เอาพาพ่อพ่อใส่
ดีไหมพ่อไม่ไม่ไม่สีเฮียครับลูกพี่
ไม่ให้ ไม่เฮียครับ
เฮียอยู่เฮียอยู่
ไม่เฮีย
อ่าไม่ต้องตักเยอะครับ
นะครับ
เทลงมา อ่าพอมาพอปิดฝาให้ทีนี้อึ๊บ ผงนัวใส่หลายแสบหลายครับ <laughs> แล้วก็ต่อไปก็เป็นน้ำตาลทราย
พ่อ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 ใช่อ่ะ
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตาลทรายอ่าพอใส่ลงไป
ชุบ
นิดหน่อยนะครับอ่าตบมือ สุดยอดพอแล้วนะครับเครื่องปรุง
ครับครับ
ต่อไปเป็นการ
คนคน
คนๆ อืม อึ๊บ
ได้ไหม
ถ่ายคลิปครับโอเค
ไปชิบครับ
อ่า
อุ้ย
กดอีนี่เอากดสีแดงบัดนี้อ่ะ
เก่ง
เอาไปทอดบัดนี้
มาก่อนนะพี่น้อง
โอ้แล้วเราบอกครับทอดหมูครับ
แล้วครับ
แล้วแล้วครับ มาแซ่บๆด้วยกันน้ำกันด้วยค่ะพี่น้อง
เออร้อน
<laughs> ร้อนเหรออ่าค่อยๆกินโอเคอร่อยไหมพอด
อ่ะฮะ อร่อย
เป็นยังไง
อะบะ
อืม เยี่ยมเยี่ยม